สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่เซาเกตเปิดใจหลังพาอังกฤษกุยทางเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย Gareth Southgate กุนซือทีมชาติอังกฤษได้ออกมาเปิดใจภายหลังพาทัพสิงโตคำรามกุยทางเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศศึก UERO สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จ โดยเกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทัพสิงโตคำรามสามารถเอาชนะเยอรมันไปได้ สองประตูต่อศูนย์ จากประตูของแฮร์รี่เคนและราฮิมสเตอร์ลิง ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายและพบกับยูเครนในวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งหลังจบเกมเซาเกตในฐานะนายใหญ่ก็ได้ออกมาพูดถึงชัยชนะในเกมนี้ว่า ผมแค่คิดว่ามันเป็นช่วงบ่ายที่ยอดเยี่ยม เราคุยกันเรื่องการนำความสนุกเพลิดเพลินมาสู่ประเทศชาติ และช่วงบ่ายนี้มันก็เป็นเช่นนั้นเอง ทีมมีผู้เล่นยอดเยี่ยมมาก แฟนบอลก็เช่นกัน แม้จะมีแค่ สี่หมื่น คน แต่มันเป็นบรรยากาศที่ดีพอ พอกับที่ผมจำได้ในเวมบลีย์ เราเล่นได้ดีมาก ผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะ แต่ผมก็ต้องบอกพวกเขา ผมจะไม่มีการปาร์ตี้ เพราะถ้าเราทำตรงนั้นไป และไม่ได้ทำแบบเดียวกันในวันเสาร์ มันก็ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด ตอนนี้ผมเข้าไปในห้องแต่งตัว เพราะเขากำลังคุยกันเรื่องวันเสาร์อยู่แล้ว มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอารมณ์และร่างกาย เราต้องแน่ใจว่าเราฟื้นตัวได้ดี มันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายสำหรับเรา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ